คือประชาชน เป็นประชาชนที่ไม่มีสวัสดิการไม่มีความมั่นคงในชีวิตภาคใต้นี่ไม่ใช่น้อยนะ สิบสามจุดแปด นี่ไม่ใช่น้อยเพราะประชากรภาคใต้เนี่ย มีน้อยกว่าภาคอื่นประชากรภาคใต้ประมาณเจ็ดล้านเท่านั้นเองใกล้ๆกับกรุงเทพนะคะแต่ว่าสัดส่วนประชากรของภาคอีสานนั้นสูงที่สุดอยู่แล้วเมื่อประกอบกับมีเกษตรกรอยู่ด้วยต่อไปแผนภูมิที่สามเลยค่ะ เอาเราพูดเรื่องแรงงานนอกระบบในระบบและนอกระบบเสียเลยแผนภูมิที่สามเปรียบเทียบร้อยละ ของแรงงานในระบบและนอกระบบ จำแนกตามระดับการศึกษาที่สำเร็จตัวเลขนี้เป็นตัวเลข สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ล่าสุดเลยค่ะ นะคะเราก็จะเห็นสีน้ำเงิน หมายถึงสีฟ้าหน้าจอนะคะเป็นแรงงานนอกระบบสีแดงเป็นแรงงานในระบบ เพราะนั้นเราจะเห็นว่า นะสีฟ้าเนี่ยขึ้นสูงเนี่ยก็คือมันไปด้วยกันกับระดับการศึกษา ส่วนใหญ่ของแรงงานนอกระบบซึ่งที่ดังที่อาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่เป็นชาวไร่ชาวนานั้นน่ะนะ ก็ จะ การศึกษาเนี่ย จะมีอยู่ในระดับที่ต่ำ นะ ไม่มีหรือต่ำกว่าประถมศึกษา ก็จะเป็นตัวเลขนะคะแรงงานนอกระบบสูงถึง สามสิบสามจุดเก้า สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราเห็นอย่างนี้ เราก็จะพบว่าการศึกษานั้นเกี่ยวข้อง เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือก เขาจึงต้องทำงานในฐานะเกษตรกรหนึ่งหรือทำงานในที่ที่ไม่ไม่ต้องการวุฒิ แต่ต้องการเป็นการอบรมแต่พี่น้องถ้าดูอยู่อย่าไปคิดนะ ว่าคนที่ไม่ได้เรียนประถมแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่าจะเป็นบางคน แต่ว่าส่วนใหญ่ มันจะมีปัญหากับการศึกษาเพราะว่า ในการไปทำงานนั้นก็เขาเอาวุธไปนะอาวุธและความรู้ไปประถมศึกษา ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ถ้าพูดอย่างนี้ก็เรียกว่าเกือบทั้งหมดละ เห็นไหมคะ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ก็เกือบสามสิบแปลว่าระดับประถมลงมาเนี่ยรวมกับที่ต่ำกว่าประถมเนี่ย ก็รวมกันแล้วก็เป็นเท่าไหร่หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เป็นแรงงานนอกระบบนะที่ศึกษาในระดับประถมหรือต่ำกว่านั้น เอาตัวเลขสองตัวเลขนี้มารวมกันนะ แต่ถามว่าแล้วแรงงานในระบบถามว่าคนเหล่านี้ได้ไปทำงานในระบบไหมมี คือไม่มีความรู้ ในขั้นประถม รวมทั้ง ต่ำกว่าประถมหรือประถมลงมา ก็เท่ากับ ยี่สิบถ้ารวมกัน สิบจุดเจ็ด บวก สิบเจ็ดจุดเก้า นะคะ ก็คือเขาก็มีโอกาสไปทำงานอยู่ในโรงงานหรือทำงานเป็นลูกจ้าง นะหรืออาจจะเป็นนายจ้างเลยก็ได้ จบประถมแล้วเป็นนายก็มีหมายความว่าเขาไปทำงานในแรงงานที่อยู่ในระบบ ก็ถ้าคิดเป็นแบบนี้ก็เท่ากับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่น้อย แรงงานในระบบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากประถมและต่ำกว่า นะแรงงานมาประถมและต่ำกว่า นะ แล้วเชื่อไหม ว่าจบมัธยมตอนต้นก็อัตราไม่ต่างกัน นะเพราะนั้นมัธยมตอนต้นเนี่ย กับมัธยมศึกษาเนี่ยนะเราจะเห็นว่าในจบมัธยมศึกษาเนี่ยไปเข้าแรงงานในระบบก็ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็อยู่แรงงานนอกระบบ สิบหกจุดสาม เพราะนั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมันเป็นอะไรที่เรียกว่าไปทางไหนก็ได้ ได้ทั้งสิ้น พอเป็นมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ย นะมัธยมศึกษาตอนปลายก็เป็นแรงงานในระบบสูงขึ้นก็คือ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีนอกระบบด้วย สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นอุดมศึกษา นะพูดตรงๆว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นแรงงานในระบบ ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่า โอกาสของคนที่เรียนนะคะ อุดมศึกษานั้นเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมีโอกาสนะที่ทำแรงงานในระบบแต่โปรดเข้าใจว่า ถ้าเราเอาร้อยลบสามสิบห้า ก็แปลว่ามีอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไม่ต้องเรียนจบอุดมศึกษา ใช่ไหมคะ ที่เขาไม่ต้องเรียนจบอุดมศึกษาต้องเขียนมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลายนี่มันพ่วงกลุ่มอาชีวะเข้าไปอยู่ในนี้ด้วย นะคะพ่วงกลุ่มอาชีวะเข้าไปอยู่ในนี้แต่อุดมศึกษา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นถึงคุณไม่เรียนจบปริญญา คุณก็ยังมีโอกาสทำแรงงานในระบบรวมๆเหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็พบว่าตัวเลขที่โด่งมาก ก็คือพวกที่เรียนน้อยนะตั้งแต่ประถมไปเนี่ยก็ส่วนมากเป็นแรงงานนอกระบบดังนั้นก็สรุปได้ว่า แรงงานนอกระบบนะเกือบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นั้นเป็นคนที่เรียนประถมศึกษาลงมานะแล้วก็แรงงานในระบบนั้นเนี่ยส่วนมากก็คือเป็นมัธยม ขึ้นไป นะเป็นพวกแรงงานในระบบนะนี่ก็ ตรงนี้ก็จะเห็นอะไรอย่างหนึ่งก็คือว่า ปัญหาระดับการศึกษา ก็มีความเกี่ยวข้อง กับความมั่นคงในอาชีพ อันนี้ก็ ทุกคนคุณจะสีเสื้ออะไร ก็น่าจะเข้าใจตรงนี้ ว่าการศึกษามีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงในอาชีพเพราะความมั่นคงในอาชีพของแรงงานในระบบมันมากกว่าแรงงานนอกระบบ แต่ว่าแรงงานในระบบเราจะเห็นเลยว่ามัธยมขึ้นไป ส่วนแรงงานนอกระบบก็ประถมลงมาเป็นส่วนใหญ่นะ เอาละค่ะ มาแผนภูมิที่สี่เลยค่ะ แผนภูมิที่สี่ เปรียบเทียบร้อยละของแรงงานในระบบและนอกระบบจำแนกตามกลุ่ม นะตามกลุ่มทาง อาชีพและเศรษฐกิจ เขาใช้คำว่ากลุ่มทางเศรษฐกิจอาจารย์ไม่ค่อย มันมันแปลได้หลายทางต้องเรียกว่าจำแนกตาม กลุ่มอาชีพทางเศรษฐกิจก็แล้วกัน นะ พบว่าสีม่วงค่ะที่เป็นแรงงานนอกระบบ เมื่อกี้เราพบว่าแรงงานนอกระบบมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องคือการศึกษาถูกไหมคะ ประถมลงมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบ แล้วอาชีพล่ะ อาชีพนะคะพบว่า หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สีม่วงนะคะที่โด่งอยู่เลยด้านซ้าย ก็คือเป็นเกษตรกรรมดังที่เราได้พูดคืออาจารย์เนี่ยพูดเฉยๆก็ได้ แต่ว่าเรา ตอนนี้นี่เรียกว่า ในช่วงนี้ เราถือว่าเป็นเป็นเหมือนหลักสูตรโรงเรียนหรือวิทยาลัยไปก็แล้วกันนะที่เราจะทำความแข็งแกร่ง ให้กับทางความรู้และความคิดของประชาชน ในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะแล้วทุกฝ่ายเนี่ยพึงพอใจนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนส่วนใหญ่ ต้องการ เราก็มาทำความเข้าใจนะว่าเรารู้ละประเด็นที่หนึ่งการศึกษา กำหนดแล้วว่าแรงงานที่มีความไม่มั่นคงนั้นมีการศึกษาเกี่ยวข้องพอมาดูอาชีพทางการเกษตร หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นแรงงานนอกระบบ แล้วแรงงานในระบบเกษตรเนี่ย หกจุดเก้า เช่น เขาอาจจะเป็นแรงงานของบริษัทเช่น ซี พี นะบริษัท ซี พี หรือบริษัทอะไรเอาเบทาโก้หรือบริษัทอะไรการเกษตรที่เป็นบริษัทใหญ่อะนะเพราะนั้นเขาก็เป็นแรงงานการเกษตรในระบบ หรือเป็นบริษัทใหญ่ๆที่มีความมั่นคง มีหลักประกันเข้าสู่กฎหมายแรงงานมีสวัสดิการนะ เพราะนั้นการเกษตรเนี่ย อาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ทำให้ชี้ให้เห็นถึงความไม่มั่นคง ทีนี้ภาคการผลิต ที่ออกเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ภาคการผลิตเนี่ย ภาคการผลิตความหมายเนี่ยส่วนมากเป็นการผลิตทางอุตสาหกรรม พูดง่ายๆว่าเป็นโรงงานนั่นแหละส่วนมาก เพราะนั้นภาคการผลิตเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นแรงงานในระบบ นะแรงงานในระบบภาคการผลิตเท่าที่อาจารย์จำได้เนี่ยประมาณหกล้าน คนนะ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานนะในระบบเนี่ยนะ อยู่ที่นี่อยู่ที่ภาคการผลิต และภาคการค้าและบริการ เช่นอยู่โรงแรม อยู่ร้านค้า อยู่ อยู่ขายของนะเซเว่นหรือโลตัสหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเขาก็เป็นบริษัทใหญ่ ไม่ใช่ร้านขายของชำเล็กๆเป็นร้านค้าหรือพาณิชยกรรมที่ใหญ่ นะ โรงแรม นะ รวมทั้งทุนการเงิน อันนี้มีสูงถึง ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำไม ประเทศไทย คนในภาคการผลิตถึงน้อยกว่าภาคบริการ เพราะประเทศเราเนี่ยเป็นทุนนิยมที่ มีภาคการค้าและบริการเนี่ย ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าภาคการผลิต ตรงกันข้ามกับประเทศที่เขาพัฒนา ทุนนิยมแบบอุตสาหกรรมภาคการผลิตจะมีคนสูงกว่า และนี่คือความไม่มั่นคงของทุนนิยมในประเทศไทย เพราะภาคการผลิตนั้นเนี่ย มีขนาดที่เล็กกว่า และมีบทบาททางเศรษฐกิจน้อยกว่า ทุนนิยมจะมั่นคงคือคุณต้องมีภาคการผลิต แต่ถ้าคุณอยู่ในภาคการเงินนะคุณไม่มีผลผลิตอะไรออกมาในสังคมเลย นะหรือคุณอยู่ในภาคบริการ มันจับต้องไม่ได้แต่ภาคการผลิตจับต้องได้เช่นผลิตแก้ว ผลิตดอกไม้ นะคะหรือผลิตอย่างนี้ นะอย่างนี้เขาเรียกว่าภาคการผลิตมีชิ้นของให้จับต้องได้เพราะนั้นถ้าพี่น้องจำภาพนี้เอาไว้ ในในในหัวของเรา เราก็จะรู้เลยว่า ในส่วนของ แรงงานในระบบนั้นตัวเลขที่สูงอยู่ใน ภาคการค้าและบริการ ส่วนภาคการผลิตนั้น สามสิบหกจุดแปด ดังนั้นก็หมายความว่าภาคการค้าและบริการกับภาคการผลิตนั้นเนี่ยแรงงานในระบบอยู่ในตรงนี้เยอะแต่แรงงานนอกระบบจะมาอยู่ในภาคเกษตรเยอะ คือความจริงอาจารย์ธิดาพูดสรุปก็ได้ ว่าแรงงานนอกระบบส่วนใหญ่การศึกษา ต่ำกว่าประถม หรือประถมลงมา แรงงานนอกระบบส่วนใหญ่อยู่ในภาคการเกษตร แต่ว่า ตอนนี้เราเลื่อนขั้น นี่เราพวกเราก็ปริญญาเอกแล้วเพราะนั้นเราก็เลยต้องมาสู่ ภาพ รายละเอียดนะที่สามารถจำได้นะฮะ ก็อันนี้ ก็จะเป็น แผนภูมิ เรื่องราวของแรงงานพี่น้องก็จะได้เข้าใจว่า ประเทศไทยผู้ที่กำลังสร้างประเทศไทย สร้างรายได้เลี้ยงดูประเทศไทย ก็คือคนประมาณสามสิบเก้าล้านคน คนสามสิบเก้าล้านคนนี้ เป็นคนที่อยู่ในแรงงาน ที่มีสวัสดิการมีความมั่นคงระดับหนึ่งเนี่ยนะสิบกว่าล้านคน ประมาณสิบห้าล้านคนแล้วก็ พวกที่ไม่มีความมั่นคงอีกประมาณยี่สิบสี่ล้านคน แล้วในยี่สิบสี่ล้านคนนั้นส่วนใหญ่เป็นภาคเกษตร แล้วทำไมและภาคเกษตรส่วนใหญ่มีการศึกษาตั้งแต่ประถมลงมา ส่วนแรงงานในระบบ คนส่วนใหญ่ในแรงงานในระบบนั้นไปอยู่ภาคการค้าบริการ และภาคการผลิตในภาคการเกษตรมีนิดเดียว มีนิดเดียวแล้วภาคการค้าและบริการ ก็จะมีคนจำนวนมากกว่าภาคการผลิตนี่คือข้อสรุป ของความเข้าใจในเรื่องของแรงงานที่เลี้ยงประเทศนี้ นี่คือคนทำงาน นี่คือคนที่เลี้ยงดูประเทศนี้ ที่ประเทศนี้เราได้มีตึกรามบ้านช่อง ที่เราได้มี ถนนหนทาง และที่เราได้อยู่กันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือคนสามสิบเก้าล้านคน และคนสามสิบเก้าล้านคนนี้เลี้ยงคน หกสิบห้าล้านคน ดังนั้น ประชากรสามสิบเก้าล้านคนนี้คือผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยค่ะวันนี้เวลาก็หมดนะคะหมดแล้วเราก็มาพบกันพรุ่งนี้ซึ่งเราจะพูดถึงปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ